ดวงชะตาความรักของคุณและเขามีพลังงานความเป็นคู่แท้รักแท้กันหรือไม่นะคะ วันนี้เรามาให้พลังงานไพ่ช่วยให้คำตอบกับเพื่อนๆ ที่ได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปในวันนี้ของแม่หมอนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าของเขาคนนั้นนะ คนที่คุณคุยอยู่คบอยู่หรือคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นนะคะ การที่คุณมาเจอกับเขาหรือได้สานสัมพันธ์กันดวงคุณและเขามีดวงชะตาความเป็นคู่แท้กันจริงๆไหมนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างคุณและเขา เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณณเวลานี้เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ให้ด้วยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะแม่หมอขออนุญาตนะคะ เปิดดวงชะตาความรักให้กับคุณขอให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมาได้อย่างแม่นยำและชัดเจนนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้ในวันนี้นะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Lover เลย <laughs> The Lover เขารักคุณแน่นอนนะคะ แม่หมอว่าเขารักคุณ แต่ว่าไพ่ใบนี้ยังไม่ได้สื่อชัดเจนในเรื่องของความเป็นคู่แท้นะ แต่ว่าเขามีความรักให้กับคุณ คุณก็มีความรักให้กับเขา พลังงานคุณและเขาเหมือนใจมันสื่อถึงกันนะ แม่หมอไม่รู้ว่าคบกันมานานแค่ไหน รู้จักกันมานานแค่ไหน แต่ว่ารู้สึกผูกพันกับคนนี้ รู้สึกเข้าอกเข้าใจคนนี้ รู้สึกเห็นอกเห็นใจคนนี้จังเลยนะคะ พลังงานของการที่คุณรู้สึกว่าเหมือนผูกพันเหมือนรู้จักกันมานานนะ พลังงานไพ่ The Lover มาใบแรกเลยนะ พลังงานดีมากเลยนะคะ เหมือนกามเทพแห่งความรัก เหมือนนำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันบางครั้งคุณและเขาอาจจะมีอะไรที่ต่างกันมากๆนะคะ ไม่ได้คิดว่าจะมาเจอเขาด้วยซ้ำอะไรแบบนั้นนะ ไม่ได้คิดว่าจะรักคนคนนี้ด้วยซ้ำในตอนแรกก็ได้นะคะ ไพ่แฮงแมนขึ้นมาเป็นพลังงานที่ คุณมีอะไรที่มันติดขัดกันเกิดขึ้นในตอนนี้หรือเปล่าคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการหยุดชะงัก นะคะ คุณไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันหรือเปล่า หรือเข้าใจอะไรกันผิด หรือต้องห่างกันไปหรือเปล่าคะหรือมีเหตุจำเป็นอะไรบางเรื่องไหม ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันหยุดลงนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการหยุด การที่นิ่งนะแต่ยังคิดถึงกันตลอดเลยนะคะ ยังตัดใจจากกันไม่ขาดนะ เกิดอะไรขึ้นเนาะนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณและเขาตอนนี้นะ พลังงานไพ่สามไม้การรอคอย เขาก็รอนะ เหมือนรอที่จะได้เจอคุณนะคะ คุณและเขาอยู่ไกลกันหรือเปล่าคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของระยะทางทางไกล หรือบางคนต่อให้อยู่ใกล้กันก็เหมือนไกลกันน่ะ เหมือนมันยังมาบรรจบพบกันไม่ได้ หรือมันมาบรรจบลงเอยกันไม่ได้ การรอคอยนะคะ ต่างคนต่างรอนะ ที่แม่หมอเห็นเนี่ย ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ไพ่ใบนี้อัศวินถ้วย ถ้าเกิดมีอะไรที่ต้องห่างกันไป หรือมีอะไรที่เข้าใจกันผิด หรือไม่ได้คุยกันนะ เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ เพราะไพ่อัศวินถ้วยเป็นไพ่ของการขอคืนดี ขอโอกาส หรือนะคะ เป็นพลังงานที่เขา มีข่าวดีจะบอกกับคุณ หรือมีเรื่องอะไรที่จะเล่าให้คุณฟังนะคะ เป็นพลังงานการติดต่อสื่อสาร เป็นพลังงานที่ดีจากเขานะ เป็นความรู้สึกดีๆ ที่เขาจะนำมามอบให้กับคุณ หรือเดินทางมาหาคุณในเร็วๆนี้ก็เป็นได้ มีโอกาสได้เจอกันนะคะ พลังงานไพ่ Five of Swords ต่างคนต่างมีอีโก้ใส่กันหรือเปล่าคะ <laughs> มีพลังงานของความไม่ยอมกันบางเรื่องอยู่นะ หรือมีอะไรบางอย่างที่เหมือนเหมือนกัน ดื้อก็ดื้อเหมือนกัน ไม่ยอมก็ไม่ยอมเหมือนกัน แต่ก็รักกันนะคะ มีทั้งความแตกต่างและความเหมือนในความเป็นคุณและเขาที่แม่หมอเห็นขึ้นมา เขาดื้อนะ แต่คุณก็ไม่เบานะคะ <laughs> โอ้โห Six of Pentacles นะคะ การให้และการรับการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แม่หมอว่าคุณและเขามาเพื่อที่จะ support ซึ่งกันและกันนะไพ่ใบนี้ มาแล้วเป็นพลังงานที่เกื้อหนุนหนุนนำอุปถัมภ์ค้ำชูกันในดวงชะตาได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาที่คุณได้นะคะไพ่หนึ่งดาบ จะมีความชัดเจนบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในเร็วๆนี้ ระหว่างคุณและเขานะคะ การรอคอยอีกแล้ว การลงทุนลงแรงลงใจ <laughs> นะคะ การรอคอยคาดหวังผลลัพธ์ การรอคอยคำตอบบางอย่าง การรอคอยการอธิบายบางเรื่องนะคะ พลังงานของการรอคอยแต่เป็นการรอคอยแล้วคุณจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้จากเขานะ หรือมีการพัฒนาเนี่ยไพ่ใบนี้คือการเติบโตการพัฒนาความสัมพันธ์ ให้มันไปอีกขั้นหนึ่งไปอีก step หนึ่งแต่มันเป็นไพ่ของการที่ต้องรอต้องใช้เวลาค่ะนะคะ มาดูกันต่อนะไพ่ใบที่ 9 นะคะ ราชาไม้เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์คนนี้เก่งมีความสามารถ เป็นพลังงานของผู้นำทำงานเก่งงานเยอะความรับผิดชอบเยอะ เวลาที่จะมีให้คุณก็น้อยนิดเหลือเกิน คุณน้อยใจเขาอะไรหรือเปล่าคะ <laughs> นะคะ โอ้โห ราชานะคะ มาชนกับราชินีถือแบบถือตาชั่งนะคะ คุณเหมือนจะฟันธงบางอย่างกับเขา เหมือนจะยื่นเงื่อนไขเด็ดขาดบางอย่างกับเขาอะไรเงี้ยนะไพ่ Justice คือการตัดสินนะคะ เออฉันจะตัดเธอแล้วนะ ถ้าเธอแบบไม่ทำอะไรสักทีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ของเราอะไรเงี้ยนะคะไพ่ Justice ขึ้นมาเป็นพลังงานของการอยากตัดสินใจ อยากได้ความชัดเจนบางอย่างบางเรื่องจากเขานะคะ คือแบบตัวเขาเองก็เหมือนอยากจะเคลียร์หลาย ๆ อย่างในชีวิตให้มันลงตัวให้มันพร้อมสำหรับคุณเหมือนกัน เพราะเขาก็รักคุณมาก ๆ เหลือเกิน เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่สำรับที่เป็นไพ่ความรักโดยเฉพาะให้เพิ่มด้วยนะวันนี้นะ พลังงานไพ่ Four of Pentacles เขาขี้หึงคุณนะ <laughs> ขี้หึงขี้หวงคุณนะ หรือคุณเองก็ขี้หึงขี้หวงเขาเหมือนกันหรือเปล่านะคะ Six of Wands เขาจะเดินทางมาเพื่อที่จะได้มาอยู่กับคุณค่ะ คุณจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรือคุณถ้าคุณเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว เขาคิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นที่ผ่านมาระหว่างคุณและเขามาก ๆ ชัดเจนมากค่ะว่า คุณและเขามีพลังงานความเป็นคู่แท้กัน ไพ่คู่แท้รักแท้ เป็นทั้งเพื่อน ทั้งพี่ ทั้งน้อง ทั้งคนรัก ทั้งกัลยาณมิตร แรกๆคุณและเขาคงเจออุปสรรคกันเยอะค่ะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางคนอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน บางคนอาจจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมาก่อน บางคนอาจจะติดความสัมพันธ์เก่าๆครั้งเก่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณและเขาก็ตาม แต่สุดท้ายไพ่ขึ้นมาชัดอะว่าคุณเป็นคู่แท้คู่บารมีกัน เป็นพลังงานของคนที่เหมือนเป็นทุกอย่างให้กันและกัน ให้ชีวิตของกันและกัน เหมือนคุณเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็อาจจะเคยผ่านเรื่องราวสถานการณ์ในชีวิตหลาย ๆ อย่างมา คล้ายๆกันที่แม่หมอเห็นนะ จะมีความสุขค่ะ สุดท้ายจะมีความสุขและได้แบบใช้ชีวิต ที่รู้สึกว่ามีเป้าหมายบางอย่างที่ไปในทางเดียวกันนะคะ เนี่ย แต่คุณต้องผ่านช่วงวาระกรรมบางอย่างกับเขาด้วยนะ คือมันจะไม่ได้สุขสำเร็จสมหวังราบรื่นตั้งแต่แรกค่ะ แม่หมอเปิดไพ่เล่าเรื่องให้คุณไปเรื่อยสุดท้ายนะคะ คู่แท้จริงๆ สุดท้ายเป็นพลังงานคู่แท้จริงๆ จะได้แบบเติมเต็มซึ่งกันและกันจริงๆค่ะ นะมาดูไพ่ที่เป็นไพ่นางฟ้าแห่งความรักกันเพิ่มเติมนะว่า นางฟ้าแห่งความรักนะคะ จะสื่อสิ่งใดเพิ่มเติมให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณและเขาบ้างนะคะ ขอเคลียร์ไพ่สักครู่หนึ่งนะคะ ขอพลังงานนางฟ้านะคะ กามเทพแห่งความรักนะคะ ช่วยบอกนะคะ พลังงานดวงชะตาของคุณและเขานะว่าเขาและคุณเนี่ยนะคะ เป็นคู่แท้กันไหมนะ คุณได้ไพ่ Stay optimistic about your love life นะคะ หมายความว่า ขอให้คุณเชื่อมั่นเถอะ ขอให้คุณมีแรงศรัทธาในความรักนะคะ ท่านบอกแบบนี้นะ พลังงานนะคะ Let your friend help you นะคะ พลังงานของการที่มันเหมือนกับว่าจะมีคนที่อยู่ในชีวิตของคุณและเขาที่จะช่วยให้คุณและเขาอะนะคะ เหมือนบางคนอาจจะรู้จักกันเพราะเพื่อน บางคนอาจจะรู้จักกันด้วย connection ต่างๆนะคะ แล้วผู้คนเหล่านั้นที่อยู่ในชีวิตของคุณและเขาจะสนับสนุนคุณ จะเห็นดีเห็นงามกับความรักของคุณไปด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะเนี่ยเห็นไหมจริงๆด้วย unrequited love นะคะ จะมีช่วงเวลาของการห่างไกล ช่วงเวลาของการไม่คุยกันแน่ๆนะคะ คุณเจอเหตุการณ์อะไรอยู่หรือเปล่านะคะ นะมาดูกันต่อนะ ไพ่ Keep an open mind นะคะไพ่ใบนี้บอกเรื่องอะไรเนี่ย Your soulmate เขาเป็น soulmate คู่แท้รักแท้ของคุณอะ soulmate soul connection ของคุณเลยนะคะ คือใจคุณใจเขามันเชื่อมโยงกันตลอด บางคนฝันถึงกันด้วยนะนะคะ บางคนฝันถึงไม่คุยกันแต่ฝันถึงกันนะคะ พลังงานของการที่คุณเองจะต้องเปิดใจกับบางอย่าง ต้องเปิดใจเข้าใจกับบางอย่างบางเรื่องที่มันแบบเกิดขึ้นนะเวลานี้ love yourself first นะคะ คือพลังงานของการที่บางครั้งคุณจะต้องจัดการชีวิตของตัวคุณเอง เติมเต็มตัวเอง อย่าคิดเยอะคิดมากจนเกินไปนะคะไพ่บอกแบบนี้นะ เหมือนแบบอย่าเอาพลังงานลบๆ มาใส่กับความรักครั้งนี้ engagement นะคะ engage คือการลงเอยการแต่งงาน สวมแหวนนะคะ การใช้ชีวิตสุดท้ายแล้ว happy ending นะคะ Your love life นะคะ คือแบบชีวิตความรักของคุณ ถึงมันจะผ่านบททดสอบมาค่อนข้างเยอะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นพลังงานรักแท้คู่แท้สุดท้ายก็จะได้กลับมาหวนกลับมานะคะ หมายถึงว่าการ return อยู่แบบ reunion กันอีกครั้งนะคะ คือการวนกลับมาหากันอีกรอบ แล้วการกลับมาครั้งที่เป็นครั้งที่แบบคุณเจอปัญหากันมาแล้วอ่ะ มันจะเป็นการกลับมาที่ดีมากกว่าเดิม ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอย่างแน่นอน โอ้โห soulmate ชัดเจนค่ะ คุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมคะ เป็นพลังงานไพ่ soulmate เนื้อคู่คู่แท้ที่ชัดเจนที่สุดแล้วไพ่บอกว่า yes นะคะ ถ้าคุณมีคำถามนี้นะ ให้รู้ไว้เลยว่าเขาคือคนที่ใช่ ว่าเขาคือ soulmate ที่แบบเป็นคู่อดีตชาติของคุณเลย ตามกันมาทุกภพทุกชาตินะคะ แต่ก็ยังมีว่าอาจจะมีวาระกรรมบางอย่างที่ต้องเจอปัญหาอุปสรรคความท้าทายกันในความรักนะ คุณเจอเหตุการณ์อะไรกับเขาอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ขอให้คุณมีความเชื่อมั่น ถ้าคุณมีความเชื่อมั่น และยังเชื่อว่าเป็นคนคนนี้ ใจคุณยังแบบรอคอยกับคนคนนี้ คุณจะได้กลับมาเหมือนเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันอีกครั้งหนึ่ง ได้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง ได้กลับมาเริ่มต้นได้ใช้ชีวิตลงเอยกันอีกครั้งหนึ่งแน่ๆนะคะ กับคนคนนี้นะ ถ้าใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ให้คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้ามาสอบถามค่าครูกับแม่หมอได้เลยนะคะ